วันนี้มีคำถามจากทางบ้านค่ะ ถามอุ้มมานะคะว่าการปรับ speed วิดีโอนะคะ หรือว่าการปรับวิดีโอนะคะ ให้เคลื่อนไหวแบบเร็วๆนะคะทำยังไงนะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ไปทำกันเลย สวัสดีค่ะ แม่อุ้มสอนทำคลิปด้วยมือถือนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคำถามจากทางบ้านนะคะ จาก เอฟ ซี Fanpage นะคะ ถามมานะคะ ถามอุ้มมานะคะว่าอยากจะทำวิดีโอนะคะ ให้เคลื่อนไหวแบบเร็วๆนะคะ speed speed นะคะ แบบว่าจะทำยังไงนะคะ มีวิธีการยังไงนะคะ ก็เลยตอนแรกเนี่ยอุ้มก็ส่งเป็นภาพไปนะคะ แต่ว่าเห็นว่ามีประโยชน์นะคะ ก็เลยอยากจะทำเป็นแบบคลิปวิดีโอมาสอนดีกว่านะคะ จะได้อธิบายเพิ่มเติมเพื่อความเข้าใจเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งวิธีการทำนะคะก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ใช้แค่มือถือเหมือนเดิมเลยค่ะ มือถือเท่านั้นนะคะ ซึ่งแอปพลิเคชันที่เราจะใช้กันนะคะ เพื่อปรับ speed ความเร็วของวิดีโอนะคะ ก็คือแอปพลิเคชัน KineMaster เหมือนเดิมเลยค่ะ วิธีการทำเนาะก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เข้าไปเพิ่มคลิปวิดีโอที่เราต้องการเอาเข้ามาปรับ speed นะคะแตะที่บวกค่ะ โอเค แล้วก็เลือกเป็น สิบหกต่อเก้า ค่ะ เพื่อที่จะอัพลง YouTube เนาะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะทำคลิปเพื่อที่จะอัพลง Facebook นะคะ ก็ให้เลือกเป็นขนาด หนึ่งต่อหนึ่ง นะคะ โอเค อันนี้อุ้มเลือกอัพลง YouTube เนาะ อุ้มก็เลือกเป็น สิบหกต่อเก้า นะคะ อ่า โอเค จากนั้นดึงคลิปวิดีโอเข้ามาค่ะ ที่เราต้องการนะคะ ไปที่ Media ค่ะ แตะเลยนะคะ เลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการนะคะ อุ้มก็เลือกอันนี้เลยนะคะ ที่อุ้มอัดเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ <laughs> โอเค จากนั้นแตะเครื่องหมายถูกค่ะ นะคะ จากนั้นแตะที่คลิปวิดีโอค่ะ ขึ้นสีเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ตรงนี้เลยค่ะ ฟังดีๆนะคะ ตรงนี้ค่ะ การควบคุมควบคุมความเร็วค่ะ เนี่ยค่ะ ทางด้านขวามือนี่เองนะคะ แตะเลยค่ะ เห็นไหมคะ พอแตะเข้ามาแล้วสังเกตว่าตอนนี้ความเร็วอะค่ะ มันจะอยู่ที่ หนึ่งเอ็กซ์ นะคะ หนึ่งเอ็กซ์ ก็คือแบบยังแบบปกติอยู่นะคะ อ่ะ ลองดูก็ได้ค่ะ ลองแตะถูก อ่ะ จากนั้นกดเล่นค่ะ กดตรงนี้นะ สามเหลี่ยมกดเล่น
วันนี้มีคำถามจากทางบ้านค่ะ ถามอุ้มมานะคะว่าการปรับ speed วิดีโอนะคะ หรือว่าการปรับวิดีโอนะคะ ให้เคลื่อนไหวแบบเร็วๆนะคะทำยังไงนะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ไปทำกันเลย
อ่า เห็นไหมคะว่าอันเนี้ยจะเป็นแบบเคลื่อนไหวแบบปกติยังแบบว่าไม่ได้ปรับ speed แต่ถ้าเราปรับ speed นะคะ เราก็แตะเข้าไปนะคะ แล้วก็ไปที่ควบคุมความเร็วนะคะ ตรงนี้นะคะ ควบคุมความเร็ว อ่ะ โอเค จากนั้นเนี่ย ถ้าปกติก็คือ หนึ่งเอ็กซ์ นะ เดี๋ยวเราลองเอา หนึ่งจุดห้าเอ็กซ์ นะ นะคะ หนึ่งจุดห้าเอ็กซ์ ก็คือถ้าเรายิ่งเพิ่มตัวเลขนะคะ มากเท่าไหร่นะคะ มันก็จะยิ่งแบบเร็วมากเท่านั้นนะคะ อ่ะ ลองนะ นี่อุ้มเพิ่มเป็น หนึ่งจุดห้า นะคะ อ่ะ เลื่อนนะ ใช้มือเลื่อนอย่างนี้นะ เนี่ย เมื่อกี้มันอยู่ หนึ่ง หนึ่งเอ็กซ์ แบบนี้นะ อุ้มเลื่อนให้เป็น หนึ่งจุดห้า อย่างนี้นะคะ อ่ะ แตะถูก อ่ะ ลองเล่นใหม่นะคะ
วันนี้มีคำถามจากทางบ้านค่ะ ถามอุ้มมานะคะว่าการปรับ speed วิดีโอนะคะ หรือว่าการปรับวิดีโอนะคะ ให้เคลื่อนไหวแบบเร็วๆนะคะทำยังไงนะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ไปทำกันเลย
อ่า เห็นไหมคะ ซึ่งความเร็วของคลิปวิดีโอเนี่ยก็จะเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ระยะเวลาเนี่ยก็ ก็ของคลิปวิดีโอของเราก็จะลดลงด้วยนะคะ เมื่อกี้ของอุ้มอยู่น่าจะประมาณ เกือบ สิบ กว่าเนาะ น่าจะ สิบ กว่านะนะ ลองดูนะคะ อันนี้นะ ถ้าเป็นอันเดิมเมื่อกี้นี่มันจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด วินะคะ สิบแปด วิ พอเราปรับให้ หนึ่งจุดห้า นะคะ มันก็จะเหลือแค่เท่าไหร่กี่วิ เหลือแค่ สิบสอง วิเอง มันก็เลยทำให้เร็วขึ้นนะคะ อ่ะ ลองปรับไปที่ สอง สอง เอ็กซ์ ดูค่ะ ลองปรับไปที่ สอง เอ็กซ์ ดูคราวนี้ อ่ะ สอง เอ็กซ์ นะคะ จาก สิบแปด วิเหลือกี่วิ อ่ะ เลื่อนดูสิ เหลือแค่ เก้า วิเองนะคะ แต่ลองเล่นดูนะคะว่าจะ smooth ไหมนะคะ อ่ะ ลองเล่น
วันนี้มีคำถามจากทางบ้านค่ะ ถามอุ้มมานะคะว่า
อ่า เห็นไหมคะว่ามันจะกระตุกเนาะ มันจะกระตุก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราปรับใหม่นะ อันนี้อุ้มใช้โทรศัพท์ อ่า Samsung Note สิบ นะคะ Samsung Note สิบ โทรศัพท์แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ ลองปรับดูนะคะเนี่ยค่ะ ปรับ speed ความเร็ว ซึ่งมันจะมีตรงเนี้ยมันจะมีจุดๆอยู่นะคะ อาจจะเป็นแบบ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดแปด อ่ะ เดี๋ยวอุ้มลอง หนึ่งจุดเก้า ดูนะว่ามันจะกระตุกแบบเมื่อกี้ไหมนะ อ่ะ ลองติ๊กถูก
วันนี้มีคำถามจากทางบ้านค่ะ ถามอุ้มมานะคะว่าการปรับ speed วิดีโอนะคะ หรือว่าการปรับวิดีโอนะคะให้เคลื่อนไหวแบบเร็วๆนะคะทำยังไงนะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ไปทำกันเลย
โอเค เห็นไหมคะ อันนี้ก็ได้ค่ะ เป็น หนึ่งจุดเก้า ก็ได้ แค่นี้ค่ะ การปรับ speed ความเร็ววิดีโอนะคะ ง่ายๆ เอาไว้ใช้กับ คลิปวิดีโอที่เราเหมือนแบบว่า ถ่ายทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการเลี้ยงลูก เขาก็จะ แบบชอบทำแบบการปรับ speed แบบนี้นะคะ หรือว่าแบบเดินไปตลาดนัดแบบในช่วงเวลาของคลิปวิดีโอที่แบบทำกิจกรรมนานๆนะคะ เขาก็จะชอบใช้โหมดนี้นะคะ ในการที่จะแบบว่าทำเร็วๆ ย่นระยะเวลาในการแบบแสดงผลด้วยค่ะ ก็ ลองไปดูลองไปทำดูนะคะ เห็นว่ามีประโยชน์ก็เลยเอามาแชร์ให้พี่ๆน้องๆค่ะ ได้ทำกันนะคะ ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแม่อุ้มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย